วันนี้มากิน ส้มตำหัวปีกับทุเรียนนะคะ ป้าน้องพอดีมีหัวปีเล็กๆอยู่หัวหนึ่ง ก็ ไม่ทราบจะทำอะไร แล้วพอดีเมื่อวานนี้ซื้อทุเรียนให้ลูก ซื้อทุเรียนแล้วมันมีเด็กดิบอยู่เม็ดหนึ่งนอกนั้นสุกหมดลูกลูกเดียวนะคะลูกสาวเขาเลยบอกแม่เอาไปทำส้มตำทุเรียน มากินส้มตำทุเรียนกับป้าน้องนะคะส้มตำทุเรียนกับหัวปีค่ะ ให้คุณค่าทางอาหาร มี โพแทสเซียมนะคะ แล้วก็หัวปีก็จะมีพวกวิตามิน แร่ธาตุต่างๆนะคะ มากินส้มตำหัวปีกับทุเรียนกับป้าน้องนะคะกล้วยนะคะ เรามาปอกเปลือก ที่มันแก่ออก เดี๋ยวเราจะเอาไป ตำส้ม อะไรก็ได้นะคะเปรี้ยวๆเนี่ยบีบใส่ลงไป เพื่อหัวปีจะได้ไม่ดำค่ะ ซื้อทุเรียนมานะคะมันมีอยู่เม็ดหนึ่งที่ดิบก็เลยจะเอามาตำส้มอะค่ะ ก็เอามาหั่น มันไม่ ไม่สุกนะคะที่เนื้อมันแข็งไม่นิ่มนะคะไม่งั้นมันจะซื้อส้มตำกะปิมาค่ะ
นี้เราเละ
ก็มี มีผัก แก้ม กะหล่ำปีกับถั่วฝักยาวเหลือเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ใส่ข่าหรือใบ
ลงไปนะคะ
ใบตองนะคะล้างน้ำแล้วก็ตัดกะปิ ประมาณสัก ช้อนโต๊ะหนึ่งไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวเราห่อแล้วเราไปย่างไฟค่ะเขาจะได้หอม
ก็ห่อ
กะปินะคะเอานาบลงในกระทะค่ะย่างไฟให้เขา
เราย่างสุกแล้วนะคะเขาจะหอมค่ะ
เขาก็จะมีกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูพริกใหญ่ใส่ไปหน่อยเพื่อให้มีสีแดงค่ะมีมะนาวหรือส้มจี๊ดนะคะมะขาม
ใช้มะขามเปียกมาละลายน้ำหน่อยนะคะ จะช่วยให้เขากลมกล่อมเพราะมะขามเปียกเนี่ยเขาจะเปรี้ยวแล้วก็มีรสหวานในตัวค่ะแล้วก็ช่วยให้น้ำแฉะ
อันนี้เรากระเทียมลงใส่นะคะแล้วก็ตำ ตำกระเทียม แล้วก็เอาพริกใหญ่ค่ะ เอาพริกใหญ่ลงใส่นะคะ โขลกเพื่อให้เขามีสีแดงแล้วไม่เผ็ดเยอะค่ะ ใส่พริกขี้หนูหมดมันจะเผ็ดไปนะคะ แล้วก็เอาพริกขี้หนูลงบุบค่ะ ใส่ขี้นะคะ
ลงบุบค่ะ แล้วเอามะนาวน้ำมะนาวราดค่ะ คลุกทิ้งไว้ค่ะ เพื่อให้เขาหอมค่ะ น้ำมะขามเปียกลงใส่ค่ะ เพื่อให้เขาหอมนะคะ เราก็หมักไว้สักสิบนาทีค่ะ ตอนนี้ก็เอากะปิที่เผาไว้ลงยีกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะเราต้องชิมดูเผื่อน้ำตาลมันเค็มค่ะ เอ้ย เผื่อกะปิมันเค็มค่ะ พูดผิดค่ะ นะคะ ก็ละลาย เสร็จแล้วก็ตักน้ำที่ผสมไว้เมื่อกี้ลงผสมหน่อย ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วตอนนี้ก็เอาน้ำทั้งหมดเนี่ยค่ะ ลงมาผสมในนี้ แล้วชิมค่ะ แล้วชิมดูนะคะยาวลงบุบๆค่ะ
ถั่วฝัก
แล้วก็ใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะ ใส่ใส่หัวปีที่เราแช่ เราแช่ไอ้น้ำมะนาวไว้ก่อน แล้วเราก็ล้างทิ้งน้ำหนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือ แช่น้ำเกลืออีกทีค่ะ ตอนนี้ก็เอาน้ำที่นั่นไว้ราดค่ะ แล้วนำมะเขือเทศลงคลุกคลุกเคล้าเบาๆนะคะ ตอนนี้เราก็เอาลงมาคลุกในชามนะคะ แล้วใส่ทุเรียนลงไปค่ะ อย่าคนมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละ ใส่มะเขือเทศที่เหลือลงไป น้ำที่เหลือราดไปเลยค่ะ ไม่ต้องคนมากนะคะ เดี๋ยวทุเรียนเละค่ะ แล้วก็ชิมค่ะ ที่เหลือก็ใส่ผักชีใบเลื่อยที่หั่นไว้เข้าไปค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ส้ม ส้มตำหัวปีทุเรียน ก็ชิมรสค่ะ สามรสนะคะ เปรี้ยว เค็ม หวานนิดเดียวค่ะ นี่ส้มตำหัวปีกับทุเรียนก็เสร็จแล้วนะคะ สามรสนะคะ ใครอยากได้ตำราอะไรก็บอกนะคะ ป้าน้องจะสรรหามาให้ค่ะ บางคนบอกว่าป้าน้องทำแล้วจัดสวยเกินไป เลยไม่ยอมกดติดตามให้ ป้าน้องเป็นหัวหน้างานเฉพาะโรคที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ เวลาคนไข้เนี่ย หมอเขาสั่งอาหารจืด เนี่ย เราก็ต้องใช้สี ใช้รสอย่างอื่น คือไม่ใส่น้ำปลา ไม่ใส่ ไม่ใช้ของเค็ม เครื่องปรุงรสนะคะ เราก็ต้องใช้สี ใช้สีสันช่วยค่ะ จะเผ็ดจะอะไรได้ แต่ถ้าเผื่อโลโซเดียมคือจืดเนี่ย พวกเป็นไตเป็นอะไรหรือหัวใจเนี่ยบวมอะค่ะ มันจะกินโซเดียมไม่ได้ แม้แต่อาหารทะเล ถ้าเผื่อเขา เขาจำกัดมากๆนะคะ เนี่ยก็จะใช้สีสันช่วย แต่เคล็ดลับเห็นไหมคะ ป้าน้องจะให้เคล็ดลับทุกตำราเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็จะบีบมะนาวเนี่ย ราด หรือมะขามเปียกก็ได้ค่ะนะคะ แช่หัวปีไว้เพื่อไม่ให้เขาดำ แล้วก็ล้างน้ำออก แล้วมาล้างน้ำเกลืออีกเห็นไหมคะ หัวปีจะไม่ดำ แล้วก็จะมีทุเรียน ทุเรียนนี่ต้องดิบหน่อยนะคะ เนี่ยก็ดัดแปลงไปเถอะค่ะ เนี่ย เอ่อ ดัดแปลงไปมันก็จะได้อาหารแปลกใหม่อะค่ะ ผักไทยทำได้ทุกอย่างอะค่ะ ฝรั่งก็คือสลัด สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ ถ้าเผื่อมีถั่วนะคะ ถั่วลิสงเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือพวกอัลมอนด์นะคะ ก็เอาบุบๆใส่เข้าไปก็ได้ค่ะ เขาก็จะมันๆนะคะ หรือบางคนเนี่ย ที่ไปซื้อที่ร้านเนี่ย เขาตำส้มตำเนี่ยค่ะ ใส่กะปิเนี่ย เขาก็กินกับแคบหมู จะอร่อยนะคะ